เผ็ดน้อยเป็นน้ำพริกเผากับน้ำพริกผัดหมูสับจะเผ็ดน้อย น้ำพริกเผาฉลากสีชมพูบานเย็น น้ำพริกผัดหมูสับฉลากสีขาวอันนี้น้ำพริกผัดหมูสับ อันนี้น้ำพริกเผา นี่ ฆ่าสัตว์โดยที่ไม่เจตนาบาปไหมพอดีหมาวิ่งมาตัดหน้ารถผม ถ้าฆ่าสัตว์โดยไม่เจตนาไม่เป็นกรรม เราไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่เราอาจจะมีความประมาทเลินเล่อ หลังจากเปิดเก็บไว้นานกี่วันน้ำพริกหลังจากเปิดให้แช่เย็นได้แช่เย็นอยู่ได้เป็นเดือนจ้ายาวๆไปเลยแต่ถ้าไม่แช่เย็น ไม่ควรจะต้องแช่ มันมีโอกาสจะเสียวันไหนก็ได้เพราะว่า อากาศแต่ละบ้านแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ว่า จะเอาอะไร
น้ำพริกหมูสับอร่อยเนาะ เออกูงงอ่ะมีคนมาพิมพ์คอมเมนต์ ว่ากูจะไปไลฟ์สดกับเจนนี่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบน้ำพริกกูเพราะว่าน้ำพริกกูหวาน กูมานั่ง น้ำพริกตัวไหนของกูหวานวะ กูก็มานั่งคิด น้ำพริกเผาน้ำพริกเผาเหรอน้ำพริกเผาหวานก็ถูกต้องแล้วนะ น้ำพริกผัดหมูสับใช่หวานแต่มันหวานอร่อยไม่ใช่หวานนำแล้วอีกอย่างน้ำพริกผัดหมูสับเพิ่งออก กูก็เลยงงตาแดง เปรี้ยว แมงดา เค็ม ปลาย่างก็เค็มนะปลาร้ายิ่งเค็มใหญ่เลยปลาทูก็เค็มนะ กูก็เลย กูแดกมากูยังไม่เจอหวานสักอันมันไปเอาหวานมาจากไหนแสดงว่าอีนี่ตอแหลไม่ได้แดก กูงงมากเลยอันไหนหวานวะ อีพวกเนี่ยตอแหลเกลียดกูโจมตีน้ำพริกกู ตาแดงหวานตาแดงไม่หวานจ้า ตาแดงไม่หวานอมเปรี้ยวอมเค็มเอาอะไรมาหวาน ตลก หวานกี่โมงยิ่งตาแดงหวานนี่ยิ่งไม่ใช่เลยคนละเรื่องเลย คนละปากนะ มึงมึงจะกี่ปากมึงแดกเกลือมึงต้องเค็มจ้า วิแดกเกลือหวานจังเลยขอกินอีกช้อนหนึ่งสิวิหวานจังเลยขอมาเติมกาแฟมึงเอาเกลือบ้านมึงใส่กาแฟเหรอ ฮะ ตลก น้ำพริกกูออกเค็มไม่ออกหวานมึงจะมาแดกหวานได้ยังไงเหมือนมึงแดกเกลือ มึงจะบอกปากคนเราไม่เหมือนกันอ๋อมึงแดกเกลือแล้วมึงบอกหวานเหรอ ตลก โคตรปัญญาอ่อน กูว่าปลายประสาทเสีย กูว่าการลิ้มรสพังแล้วกูว่า ไปบำบัดซะนะ น้ำพริกตาแดงหาอะไรหวานอมเปรี้ยวขนาดนั้นบอกหวาน ตลก น้ำพริกกูไม่มีหาอะไรหวานนำเลยอย่างนี้ยกเว้นน้ำพริกเผา อันนั้นหวานเลยแต่ไม่หวานเลี่ยนเพราะอะไรกูเอาเปรี้ยวไปตัด มาเลยอร่อย ไปแดกยี่ห้ออื่นมาแล้วมาโบ้ให้ยี่ห้อกูไอ้สันดาน กูเกลียดไอ้พวกนี้มากเลย บางคนมีนะมึงมารีวิวให้กูดาวเดียวเมื่อก่อนมันนานมาแล้ว บอกว่าน้ำพริกกูหวาน กูนี่งงเป็นไก่ตาแตกเลยน้ำพริกกูหวานเนี่ยนะ อ่ะอย่าลืมกดซื้อของในตะกร้าด้วยทุกคน วันนี้ไม่มีเวลาขายของ เดี๋ยวไปอัดรายการกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์อีกตอนวันนี้ตอนบ่ายตอนสี่โมงเย็น ไม่กลัวจะกลับมาขายของไม่ทันช่วยกันซื้อของในตะกร้าด้วยนะเดี๋ยวไม่ได้ยอดขายวันนี้ ช่วยซื้อของช่วยซื้อของด้วยจ้า เมื่อวันก่อนยิงแอดไป สามพัน กว่าบาท เมื่อวันก่อนวันแรกยิง สองพันแปดร้อย จะมาวันที่สองยิง สามพัน ได้ยอดขายพอๆกันเลยไม่ต่างกันอีวันที่ยิง สามพัน เนี่ยได้มา รายได้ขั้นต่ำ การสั่งซื้อทั้งหมดหกสิบเอ็ดออเดอร์ได้มา สองหมื่นสี่พัน อันนี้คือจากการยิงแอดนะ สามพัน ได้มา สองหมื่นสี่พัน ไม่คุ้มนะ กูว่าไม่คุ้ม โอ้โหกูยิงแอด สองพันแปดร้อย ได้มา สองหมื่นเจ็ดพัน กูยิงแอด สามพัน กว่าได้ สองหมื่นสี่พัน อะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ยิงมากได้น้อยยิงน้อยได้มากเฉย ไอ้ฝนอยู่ไหนวะ อยู่ออฟฟิศป่ะ โทรถามหน่อย ถ้ามาแล้วให้เข้ามานี่ จะให้มาทำตัวตะกร้าเปลี่ยนเป็นบริษัท จากชื่อแม่เป็นชื่อบริษัทยังไม่ได้เปลี่ยนสักทีค่าใช้จ่ายเอาไปเคลมอะไรไม่ได้เลยเป็นแสนเลยนะ หลายแสนด้วย เอาไปเคลมค่าใช้จ่ายอะไรไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียว ไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท แต่รายได้โอนเข้าบริษัท ทุกคนช่วยกันกดซื้อของในตะกร้านะจ๊ะ อาทุกคนกดใจจ้ากดใจ ขอจอขอใจจ้าขอจอขอใจจ้า ขอจอขอใจใจเร็ว ยังไม่มา ถ้ามาแล้วให้มาหาอาจารย์ที่บ้าน ให้เขารีบมานะก่อนกูไม่อยู่นะเดี๋ยวไม่ได้ทำอ้าว อาเร็วจ้าทุกคนช่วยกันกดจ้ากดเลยจ้า ทำไมมันโดนอะไรเนี่ย ขอจอขอใจเลยจ้า มันคือการตลาดเพื่อการมองเห็นค่ะคนจะได้รู้จักสินค้าเรามากขึ้น อากดจ้ากดจ้ากดจ้า ช่วยกันกดจ้า กดจ้า กดใจจ้าขอจอขอใจจ้าให้เปิดการมองเห็นจ้าล้านแปดแล้วจ้าล้านแปดแล้ว เอาไว้สองล้านแตกไปเลยจ้าเร็วขอเลยจ้าขอเลย เอาให้นิ้วล็อกไปเลยจ้า ทำไมอาจารย์ไม่ให้น้องพนักงานไลฟ์ขายแทนใครจะมาไลฟ์ขายแทนกูได้จ้า กูไลฟ์เองจะแทบไม่ได้เลยมึงใช้พนักงานกูขาย ฮะ ขายได้กี่โมงคนเอาตะกร้ากูไปปักอะวันหนึ่งยังได้ไม่กี่บาทเลยนะ ได้หลักร้อยหลักพันนั่นน่ะ กูมาขายเองเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย กูจะต้องให้ได้วันละแสนเนี่ยกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละบาทมึงรู้ว่ายากเย็นแขนเขียนขนาดไหนกูนั่งไลฟ์สดขายของจนเส้นเสียงกูอักเสบเนี่ย ใครจะมาไลฟ์แทนกูได้ล่ะคนมันติดกูอ่ะ อาเร็วจ้า ช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าได้เจอเร็ว กดเลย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  ช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าอย่าให้หยุดนะจ้าออเดอร์มารัวๆปังๆเลยจ้าเร็ว กดเลยจ้ากดเลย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 เปิดการมองเห็นด้วยเจอเร็ว ช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าเร็วจ้าเร็ว จะสองล้านแล้วจ้าจะสองล้านแล้วใจนิดเดียวจะสองล้านแล้วจ้ากดให้สองล้านแตกไปเลยจ้าสองล้านใจสองล้านใจ นิ้วอย่าเพิ่งล็อกจ้า นิ้วเอาล็อกไว้กับหน้าจอเลยจ้ากดใจใจได้สองล้านแตกไปเลยจ้าเร็วๆเล่เข้ามาเล่เข้ามาช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกผัดหมูสับน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงน้ำพริกแมงดาน้ำพริกปลาย่างน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาสลิดต้มยำจ้ามาโม่แพงสามรสชาติพริกเกลือกะปิ original แล้วก็หมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมรับประทานในตะกร้าเลยจ้ามีสองรสชาติเค็มนัวกับหวานกลมกล่อมจ้าช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า ซื้อเลยจ้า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  เร็วเล่เข้ามาเล่เข้ามา จิ้มเลยจ้าหน้าจอเลยจ้า ล้านเก้าแล้วจ้าให้สองล้านแตกจ้าให้สองล้านแตกไปเลยจ้า กดเลยจ้ากดเลยล้านเก้าแล้วจ้าล้านเก้าแล้วอีกนิดเดียวจะสองล้านแตกแล้วจ้า กดใจเคาะจอเคาะใจไปเลยจ้าเร็วๆ เคาะจอเคาะใจไปเลยจ้า โอ้ยเสียงกู
พี่คุณบอกสิบห้าทีเหรอคะ
ฮะ
พี่คุณบอกสิบห้าที
สี่สิบห้านาที
สิบห้าสิบห้า
อ่าสองล้านแตกแล้วโอ้เยี่ยมมากเลย พักนิ้วได้ ระหว่างนี้กดต่อไปนะจ๊ะ กดต่อไปเพื่อเปิดการมองเห็น ทุกคนอย่าลืมเสื้อนะ มีเสื้อยืดคนตื่นธรรมกระเป๋าผ้าคนตื่นธรรม แล้วก็เสื้อโปโลคนตื่นธรรม ฝากกดในตะกร้าด้วย เฮ้ยเรามีกระดิ่งอยู่ไหม อยู่ไหนวะ อีกิ้งกิ้งกิ้งกูไม่ใช่ทิ้งหมดแล้วเหรอ
อยู่ในตู้นี่เหรอ
อืม
วันนั้นออกมา
มีบ้างดูดิ หยิบมาอันหนึ่งดิ
แต่ลูกหมอ
ห้องน้ำเริ่มปูกระเบื้องแล้ว ห้องน้ำเริ่มปูกระเบื้องแล้วตอนนี้กำลังปูกระเบื้องผนังอยู่ แล้วก็ข้างในแล้วเดี๋ยวเขาก็จะปูพื้นแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเขย่ามาปูข้างนอก ข้างล่างเสร็จ ก็จะขึ้นมาปูกระเบื้องด้านบน แล้วก็ทาสีตอนนี้กำลังทาสีรอบบ้านอยู่ บ้านกูจากตอนแรกเป็นสีชมพู ตอนนี้กูรื้อใหม่ทั้งหลังเป็นสีเทา กูไม่รู้ใครเป็นคนออกแบบสีชมพูให้กู กูกลับมาอยู่บ้านกูอีกทีอ้าวบ้านกูกลายเป็นสีชมพูไปแล้ว เขาทาทั้งหลังจริงๆนะมึงสีชมพูเวลาใครไปใครมาบ้านหลังไหนกูบอกบ้านสีชมพู ทุกคนจะรู้เลยชมพูพิงค์มาก ไหนดูดิอันไหนพ่อกัน อันไหน อันไหน ได้แล้วสองอันแหละ ที่ห้องมีนาฬิกาไหม
ไม่เอาจ้ะ
ทำอ่ามึงไม่ต้องดูนี่ไงมึงถึงมาทำงานสายทุกวัน เพราะมึงไม่มีนาฬิกาที่บ้านนี่ไงกูนัดเก้าโมงมาสิบโมง
ถ้าหนูมาสายไล่หอมอ่ะ
ก็มันก็ได้ทั้งคู่แหละ
โอ้โห
เอานาฬิกาไปติดเราเรือใหญ่ๆเลยมึงไปยกที่หอนาฬิกามาเลย ไปติดไว้ในบ้านจะได้หัดมีระเบียบวินัยกับเขาบ้างเขาเพราะมึงไม่มีนาฬิกาแบบนี้นี่ไงมึงเลยไม่มีเวลาชัดเจน นัดเก้ามาสิไปสันดานไม่ฝึกตัวเอง ที่เวลาไปเที่ยวไปเล่นเนี่ยไปก่อนเวลา ที่เวลามาทำงานนี่สายกลับก่อน ทำตัวเป็นเจ้าของกิจการพวกมึงเนี่ย เอาเร็วจ้าช่วยกันกดซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า กดเลยจ้ากดเลยสินค้าในตะกร้าเร็วเร็ว ช่วยกันซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าทุกคนเร็วจ้าเร็วช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ากดเลย กดเลย เดี๋ยวตอนเที่ยงครึ่งบ่ายโมงครึ่ง ไอ้กี่โมงวะกูจำไม่ได้ หมีไปกี่โมงนะลืม ออกจากบ้านกี่โมงนะเที่ยงครึ่งหรือบ่ายโมงครึ่งวะจำไม่ได้ ประมาณนี้กูจำไม่ได้เที่ยงครึ่งหรือบ่ายโมงครึ่งไม่รู้เดี๋ยวจะไปจะออกไป ซี ดี ซี ก่อนไปดูเรื่อง ตัวกันเสียงที่ ซี ดี ซี เขามีห้องเลย เขาบอกว่ากูอยากได้เก็บเสียงระดับไหนไปตะโกนดู ไปตะโกนดูเลยแล้วก็ เขาจะดูว่าเขาเก็บระดับเสียงได้ขนาดไหน แล้วก็แพงสุดเนี่ยแบบเก็บเสียงให้ดีสุดเนี่ยมันตารางเมตรละ สามพัน ตารางเมตรละ สามพัน บาท เดี๋ยวจะไปดูเนี่ย แล้วก็จะได้สั่งเขาจะยกมาติดเลย ยกมาติดได้เลยก็กุผนังเลยทั้งผนัง เดี๋ยวต้องเอาไปทำ ของ เอส ซี จี แต่เดี๋ยวไปลองที่ ซี ดี ซี จะลองไปตีไปไปลองทำดูว่ามันดังขนาดไหนเดี๋ยวเอาค้องไปเพราะค้องอะดังมากเสียงกลัวไม่ค่อยดังเท่าไหร่แต่ค้องอะดังมากเดี๋ยวเราเอาค้องไปตี ว่าดังขนาดไหน เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ไปด้วย ไอ้กาดเตือนให้นะไว้เอาของที่ออฟฟิศไปด้วย อาเร็วจ้าช่วยกันกดซื้อสินค้าได้จากการได้จ้าเร็ว ไปจริงดีอาจารย์ไปไหนจริง ช่วยการซื้อของด้วยจ้าทุกคนเร็วๆ อ๋อบ่ายโมงครึ่ง ล้อหมุนบ่ายโมงครึ่ง บ่ายสองยี่สิบถึง ซี ดี ซี ทดลองห้องเก็บเสียงประมาณยี่สิบนาที บ่ายสองสี่สิบออกจาก ซี ดี ซี ถึงช่องเจ็ดบ่ายสามโมงครึ่ง บ่ายสามโมงครึ่ง สี่โมงอัดรายการยิ่งคุยยิ่งลึกอาจารย์ยิ่งศักดิ์ช่องเจ็ด โอเค อ่ะทุกคนช่วยกันซื้อของได้เจอแล้ว สมาทานศีลห้ายังไงคะอาจารย์รบกวนไม่ต้องสมาทานจ้ะแค่มึงมีเจตนาในการรักษาศีลห้าจบแล้วไม่ต้องไปรัตนาอะไรเยอะแยะ ทำไมที่บ้านต้องมีหิ้งพระ ไม่จำเป็นต้องมีอ่ะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ ไม่เป็นอะไรเลยอยากมีก็มีไม่อยากมีก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยไม่จำเป็นต้องมีหิ้งโพหิ้งพระหิ้งแพ้อะไรบ้านกูยังไม่มีหิ้งพระเลยกูก็วางกูไปเรื่อยอ่ะ กูวางเป็นเครื่องประดับแล้วทุกวันนี้พุทธรูปบ้านกูเนี่ยกูเห็นว่าสวยกูก็ซื้อมาแล้วกูก็ตั้งตั้งไว้ วางตัวนู้นบ้างวางตัวนี้บ้าง เจดงเจดีกูวางไปทั่ว กูอยากจะวางตัวไหนก็วางเนี่ยมันพื้นกูยังมีเลย กูเนี่ยเอาตีจูเอี๊ยะวางเลยนะมึง เขาให้กูมาเนี่ยกูให้วางอะไรมากูใส่พระกูไม่ได้ใส่ กูไม่ได้ใส่ตีจั๊วแปะกงอะไรนะกูใส่ตี ช่องเจ็ด ไม่ได้เว้ย ถือศีลแปดจะต้องให้พระสวดได้ไหมคะสวัสดีจ้าเอ้ยมาถึงเร็วจัง
นั่งแท็กซี่มา
โอ้เอาประตูหลุดไปไหนเท่าไหร่แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรชนไปเลยชนไปเลย
ทำไงอ่ะ ทำไงจ๊ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์เข้าเอง นั่นแหละปิดไว้งั้นแหละมันหลุดเป็นเรื่องปกติ
อ๋อสวัสดีค่ะ
มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากเลยอีกประมาณสักพักใหญ่ๆนะของยังไม่มาเลย ของมาเลท นั่งพักก่อนนั่งพักก่อน
มีคนนอน
นี่นั่งฝั่งนี้ก็ได้
อ้าวหลุดมาได้ไง
คนปอกหอมมาแล้วหนึ่งคนนั่งได้เลย คนปอกหอมมาแล้วหนึ่งคนจ้ะเพชรชี่
มาหลายคนเลยอ่ะ อ่ะเชิญนั่งค่ะ รอรอ
พี่เพื่อน
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรอรอ
นะ
มารอตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
นะ นี่ขวัญสวยกำลังมา
ขวัญสวย
ได้ ขวัญสวยกำลังมา
อ่าอ่าที่แฟนเพิ่งเสียไปใช่ไหม โอ้ยังมานะมาว่ะ
ทำไหนเนี่ย
ขวัญสวยอ่ะ
ที่ไหน
คนที่สูงสูงมันจะมีขวัญน่ารักมีขวัญสวย
โอ้โนรู้ บ้านบ้านพี่โกพี่โกของ
ช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคน
นี่เอาแบบไม่กล้าไปขายเลย ผมก็ที่ที่จะทำไม่เข้า ทีนี้ปล่อยแม่งแก่ ให้มันขายตัวเองมันไม่ขายมันขายให้ตัวเอง ของไม่ขายเขาก็หลอกนู่นเออก็ปล่อย เออก็ปล่อยไม่ดี เราคิดกันอยู่ กินกาแฟไปกาแฟมี
ใช่ไปร้านกับเจนนี่ไม่เก็บปลายทางจ้ะ ไม่มีการเก็บปลายทางทุกกรณีจ้ะต้องกดโอนเงินเท่านั้น ใครซื้อได้ซื้อใครซื้อไม่ได้ไม่ต้องซื้อจ้ะกูให้เฉพาะคนที่โอนเงินเท่านั้นจะปิดปลายทางจะไม่เปิดปลายทาง
ประเภทมาแล้วไง
มาแท็กซี่ค่ะ
ไม่บอกจะไปรับ
อืมจริงนะ
อืม
วันหลังไม่รับเลย พอดีอยากมาโทรหาคุณเล็ก
ไม่เผ็ดจะเป็นน้ำพริกเผากับน้ำพริกหมูผัดผัดหมูสับ
ที่บอก
ไม่ลดราคาจ้ะ
เที่ยง
ลดไม่ได้จ้ะเพราะกูมีค่าใช้จ่ายเยอะมากหมายถึงว่าไหนกูจะต้องให้เจนนี่อีก กำไอ้ต้นทุนกูอีกกำไรกูจะไม่เหลือ affiliate อีก กูเหลืออะไรล่ะจ๊ะถ้ากูไปขายแล้วกูไม่ได้กำไรกูจะไปหายไปขายทำหาอะไรล่ะ
อืม
ถ้ากูลดได้กูลดแล้วขนาดทุกวันนี้กูยังไม่เคยลดเลยขนาดกูขายของกูเองเนี่ย แล้วนี่กูจะต้องเสียค่า ค่า affiliate ด้วยเสียค่า ค่าไลฟ์สดด้วย กูจะเอาอะไรมาลดให้มึงล่ะ ยิ่งกูไปขายอย่างนั้นนะยิ่งไม่ลดใหญ่เลย
กินแล้วกินแล้วมา
อาจารย์ต้องเตรียมลดราคาด้วยไม่ลดจ้าไม่ฟังที่กูพูดเหรออีสันดานกูบอกว่าไม่ลด ไม่เตรียมหาเลยเท่านั้นน่ะ กูขายราคาเดียวราคานี้จ้าถูกแล้ว ถูกที่สุดแล้วในสามแดนโลกธาตุ มึงซื้อราคานี้ไม่ได้หรอก ราคาเดียวจ้าจะซื้อตรงไหนก็ราคานี้แหละ กูไม่ลด มึงอยากจะลดไปซื้อที่อื่นจ้า กูยืนพื้นจ้าราคากูไม่ลดยกเว้น กติกาต้องให้ก็กูไม่ลดอ่ะทำไมล่ะ
แกะออกเหรอ
รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมึง ขายของต้องมีลดราคากูขายของมาเป็นปีกูไม่เคยลดราคาทำไมกูขายได้ล่ะ ทุกวันนี้กูขายของกูได้เพราะของกูไม่ได้แพง กูไม่ได้ทำราคามาเพื่อลดกูทำมาราคามาเพื่อขาย สันดาน อาจารย์ดื้อดื้อแล้วยังไงล่ะทุกวันนี้กูประสบความสำเร็จเพราะกูไม่ลดราคานี่แหละ กูไม่ได้ตั้งราคาเหมือนคนอื่นที่ตั้งราคาเวอร์โอเวอร์โอวังเอาไปทำการตลาดกูไม่ตั้งเกินจ้ะกูตั้งราคาพอดีไม่เวอร์วังอลังการ เพื่อเอาไปทำโปรโมชั่น ทำไมกูไม่เคยทำโปรเพราะกูไม่ได้ตั้งราคาไว้ทำโปรกูตั้งราคาให้พวกมึงขายราคาถูกให้พวกมึงได้กินน้ำพริกราคาแพง เอ้ยให้กินให้มึงกินน้ำพริกราคาถูก ถ้ากูตั้งราคาลดกว่านี้ก็แปลว่ากูไม่ได้กำไรแล้ว เพราะอะไรเพราะกูขายราคาถูก ไม่ลดก็แถมไม่แถม ไม่หาอะไรแค่นั้นแหละไม่ต้องแดกจบ ใครพอใจในการซื้อซื้อใครไม่พอใจในการซื้อไม่ต้องมาซื้อ กูขายกูเอากำไรกูไม่ได้มาทำมูลนิธิ มูลนิธิส่วนมูลนิธิสันดาน มาให้กูต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้มึงเป็นเจ้าของกิจการเหรอมึงมาทำ มานี่มาขายให้กูแล้วมึงลงทุนแล้วมึงลดราคามึงแบกรับภาระเองกูนั่งแดกกำไรเอาไหมล่ะ มึงมาบริหารให้กูถ้าเจ๊งมึงรับผิดชอบ มาทำให้กูดูหน่อยมาลดให้กูดู ถ้ามึงทำได้มานี่ ช่วยกูกดซื้อของในก้าวด้วยเร็ว